อ่ะถาม
พี่ปอย
หล่อ
เรา
ชีวิตหลังแต่งหวานที่สุด
โอเค
เป็นยังไงคะ
ในโลกเลย
เออ
หวานที่สุดในโลก
ค่ะ
หวานที่สุดในโลก
เห็นทำอยู่นะคะ
หวานที่สุดในโลกเลยเหรอ
ในโลกเลย
เออ อันนี้ก็คือทำอยู่นะคะคือเป็น
ชาว
pre ฮันนีมูนหรือว่าเป็นฮันนีมูนจริงแล้วคะเห็นไปหลายที่มาก
ไม่มีหรอกไม่มี pre ฮันนีมูนแล้วแปลว่ามัน
เออ
ก็คือการไปเที่ยวกันปกติตาม
อ่า
เหมือนคู่ชีวิตใช่ใช้ชีวิตทั่วไปอะค่ะ
ใช้ชีวิตใช้ชีวิต
หรือว่าเข็ด
ถ้าเป็น
หรือว่าเข็ดจากทริปสวิตที่มันมีบาดแผลตลอดก็
แต่ปอยไม่ อ๋อ
<chuckles>
เลยไม่ฮันนีมูนแล้ว
ไม่เข็ดเลยเพราะว่าคือจริงๆปอยไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบว่าสมมติต้องมีแบบ กุหลาบมาโรยบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือปอยชอบแบบไปแล้วก็ไปทำอะไรที่แบบว่าไปพักผ่อนจริงๆบางครั้งอะไปต่างประเทศก็นอนดู
อ่า
Netflix ก็มี
โอ้โหเปลี่ยนที่นอนเฉยๆเลย
อ๋อ
มันบางครั้งมันรู้สึกแบบนั้นมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ
อืม
แต่ทุกที่คือการฮันนีมูนสำหรับตัวเราอยู่แล้วเวลาไปเที่ยวไหน
ทุก
แล้วเราก็หวานตลอด
เอ่อ ปอยว่าไม่หวานนะล่าสุดที่พาไปอะปอยก็เหมือนกับ ที่พี่โอ๊คพาปอยไปมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราไปกันแบบเสี่ยงอันตรายเวอร์มากที่ไปเล่นสกีแล้วก็ไปเจอพายุหิมะบนลานสกีอะค่ะ
อ๋อ เออเออเออ
ก็เลยมี
อ๋อ
ก็ค่อนข้าง
บาดแผล
ก็เลยใช่แล้วก็โอ้ค่อนข้างที่จะแบบสนุกมากท้าทายดีตื่นเต้นดี
ตอนนั้นคือใคร panic สุดคะตอนที่เจอพายุหิมะ
ก็ต้องเป็นคุณโอ๊คสิคะ <laughs>
<chuckles> จริงเหรอเรา strong กว่า
เรา strong กว่าเยอะมาก
เราปกป้องผู้ชายเหรอ
เออ
เราปกป้องเธอเราปกป้องคุณโอ๊คหนักมาก
<chuckles> โอบกอดสามีเราแล้วบอกมานี่ฉันดูแลเธอเอง
โอบกอดสามี
คือปอยกลัวมากเพราะว่าเราขึ้นสกีลิฟต์ผิด
อ่า
ปกติสกีลิฟต์มันจะมีแบบสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น
อ๋อ ค่ะ
กับคนที่เก่งแล้วแ
อ่า
อืม
ต่ว่าปอยพาคุณโอขึ้นไปในสกีลิฟต์ที่สูงมากสำหรับคนเก่งแล้วแล้วก็
เก่งแล้ว
อ๋อ
มันเวลาจะลงมาค่ะมันให้เลือกระหว่างขึ้นสกีลิฟต์ลง
อืม
กับสกีลง
กับไข่ลงมา
เออ
ปรากฏว่าเราพี่โอบอกว่าไม่เป็นไรเขาเชื่อว่าเขาเล่นได้
เออ
ก็เลยเลือกที่จะสกีลงมาใช้เวลาเกือบ
สนุกดี
นานมากแล้วก็
งานมา
เออ
อันตรายมาก
เข็ดไหมคะ
ค่ะ ไม่เข็ด
จะไปอีก
ไปอีก
ไปอีกค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปอีกนะคะ
เออเออ
พี่ปอย
ตอนนี้คุ้นชินหรือยังคะพี่ปอยกับคำว่าเวลาไปไหนมาไหนคนถามว่าสามีเป็นยัง
จ๋า
สามี
ไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ค่อยมีคนพูดสามีนะ
รอเขาเรียกว่ายังไงคะ
แฟน
เรียกเป็นแฟนคุณแฟน
แฟน
คุณแฟนหรือเรียกคุณโอ๊คอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกพี่โอ๊คโกโอ๊คเรียกหลายๆหลายๆสรรพนามมาก
อ๋อ <chuckles>
แต่จะโดน
มีแบบว่าหวานๆแบบน่ารักน่ารักเหมือนน้องๆเขาบ้างไหมคะ
ยังไงอะ
บูบูบีบีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราเรียกเขาว่าไง
ไม่มี ไม่ ไม่หวานขนาดนั้นค่ะก็มีภาษามีภาษาพิเศษที่เรียกคุณโอ๊คแต่ว่าอาจจะพูดตรงนี้ไม่ได้
เออ
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอคะ
เพราะว่าน่าอาย <laughs>
<laughs>
คือมันออกสื่อไม่ได้เลยเหรอ
เป็นอะไรที่แบบว่าเออใช่มันเป็นการแบบรู้กันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
กับชีวิต หลังแต่งงานเนาะ
อืม
มันเข้าที่เข้าทางหรือยังสำหรับคู่เรา
อืม
สำหรับปอยปอยรู้สึกว่ามันเข้าที่เข้าทางขึ้นเยอะนะคะแล้วก็เพราะว่าชีวิตหลังแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเพราะว่าการแต่งงานน่ะง่ายแต่ว่าชีวิต
อืม
เออ
อืม
หลังแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแต่สำหรับปอยเนี่ยพอมันผ่านมาถึงตอนนี้ก็อีกก็ สิ้นเดือนนี้ก็จะเข้ารอบ1ปี
อ่า
ค่ะ
นะคะแต่งงานปอยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างงี้นี่เอง
มากพี่ปอยสวยมากเป็นตำนานตลอดไป
พี่ปอยสวยมาก
ชีสเกาตรา
เออ
ไม่ทุกคนบอกว่าอยาก
TNFC
เกิดเป็นพี่ปอยยังมันยังวลีเนี้ยมันยัง
อยากเป็นพี่ปอย
หรอ
มาอยู่พี่
โอเคก็บอกว่าก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะคะ
เออ <laughs> ได้นะแต่ไม่ได้
ไม่ได้ง่าย
ได้แต่ก็ไม่ง่าย
ง่าย
เออก็ไม่ง่ายนะก็ไม่ง่ายเหมือน
นะคะเออ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับอย่างเช่นกลับไปแบบทิฟฟานี่อะไรอย่างเงี้ยยังมีแซวมีความอิจฉาในความ
กัน มีละค่ะทุกคนก็ชอบแซวเพราะว่าคุณโอก็ชอบลง Facebook ส่วนตัวที่มีเพื่อนนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบลงแกล้งปอย
เออ
อ๋อ
คือบางครั้งคนบอกว่านี่รักกันจริงหรือเปล่าว่าลงแกล้งปอยทุกวัน
เออ เออ เออ
แต่ก็มีคนอยากแบบว่ามาขอพรความรักจากพี่ปอยค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ปอยอวยพรเลยนะปอยขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี
สาธุ
สา
สาธุ
อ่ะอวยพรมาทางนี้ด้วย
ให้มีความรักด้วยมีความรักเพียงเพียง
แม่เป่าทางนี้ด้วย
เออ
เพียง
งงอะเต็มเลย
โอ้ อันนี้สายมู
เออโอเค
เออโอเค
ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เกิดเป็นปอยได้แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ะ เออปอยไม่ปอย
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ